สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้พบกับช่อง notkiki อีกแล้วนะครับ วันนี้น็อตก็จะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะครับ เพราะว่าของหมดตู้เย็นเลย ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรบ้างนะครับ ไปดูกันว่าผมจะซื้ออะไรบ้างนะครับ สวัสดีทุกคนมาแล้วนะ อยู่ที่ที่นี่ที่ไหนไม่รู้เนาะ ห้างสรรพสินค้าสีเขียว เพราะเขาไม่โปรโมทเราเราก็ไม่โปรโมทเขา เราซื้ออะไรดีวะ ซื้อไข่กันนะทุกคน เอาแผงไหนบัดนี้
อันนี้เบอร์เล็กฝั่งนี้ฝั่งนั้นเบอร์ใหญ่ อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองอันนี้เบอร์สามเบอร์สี่
โอ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนเป็นเจ้าของบริษัท เหมือนเป็นเจ้าของเหมือนเป็นเจ้าของ เหมือนเหมือนมีความรู้มา เอาธรรมดานั่นแหละเพราะไม่ได้กินเยอะ ทุกคนไม่ต้องสนใจกับ ตามันนะว่ามันคือ มันคือที่ไหน ไม่รู้เลยว่ามันคือที่ไหนเนาะเจ้ เอาอะไร
ไปเลย
เราจะไปซื้อของสดกัน มาโซนของสดทุกคนมาซื้อของสด จะซื้อเนื้อไก่ไปนิดนึงนะทุกคน ได้ไก่แล้วหนึ่งทุกคน ได้สามทุกคนมาทำผัดผักบุ้งกันเริ่มต้นด้วยใส่น้ำมันพืชก่อนใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงเปิดสวิตช์ อันนี้ทำอยู่หอนะทำง่ายๆ พอไฟร้อนก็ใส่อันนี้ลงไป ใส่พริกกับกระเทียม ได้ยินเสียงไหม ดังมาก เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ นี่คืออุปกรณ์อะไรมีก็ใส่นะทุกคน ปรุงไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองใช่ไหมนะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไป ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้งเยอะๆ ชอบกิน ใส่เหมือนแบบไปเผาบ้านใครเยอะเยอะเกิน เป็นคนกินน้อยนะคะเป็นคนกินน้อย ใส่ผักบุ้งลงไป ใส่เกลือ เกลือนิดนึง อีกนิดนึงไม่พอดีว่าเป็นคนไม่ใส่น้ำปลากินเกลือแทน ใส่เกลือใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรส ผงปรุงรสนิดนึง แล้วก็ใส่ซีซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำชอบกินก็เลยใส่ ใส่ซีอิ๊วดำใส่น้ำตาล ใส่แค่นี้เราใส่แค่นี้ ใส่น้ำตาลนิดนึง เป็นคนชอบกินหวาน อ่ะเสร็จแล้วก็คนเลย เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่ก่อน อ่ะใส่น้ำลงไปนิดนึงจะได้มีน้ำหน่อย พอมันเดือดได้ที่แล้วก็กินเลย <laughs> ไม่ได้ชิมนะ น่าจะได้ละ อืม รอเดือด เสร็จแล้วสุกแล้ว เสร็จแล้ว มากินข้าวกันครับทุกคนมากินข้าวกัน มากินข้าวกันนะครับ อืม อร่อยอยู่นะ ผัดแบบไม่ชิม ประเด็นคือไฟอยู่บนหัว แสงมันก็เลยไม่สะท้อนลงมาข้างล่าง อร่อยมาก อร่อยมาก อืม อร่อยมากเลยทุกคน วันนี้นะครับ คลิปก็จบลงเพียงเท่านี้ <laughs> มากินข้าวให้ดูแล้วก็บอกว่าวันนี้ไปซื้ออะไรมาบ้าง เจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ